สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มเกษตรภูไทนะครับ เราก็จะ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการปลูกเจ้านี่นะครับ นี่เลยนะครับ สายฟิโลอีกแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้เป็น กุ้งข่นนะครับ นี่ ตรงก้านใบของเขาจะมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้นอันนี้น้องราคาไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าใบเขาสวยนะครับ มีเสน่ห์ตรงก้านนะครับ วันนี้หนุ่มเกษตรภูไทอีสานก็จะมาแนะนำการปลูกเช่นเคยนะครับ ปลูกแบบสไตล์ของตัวเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ วิธีไม่ยุ่งยากนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีกระถางนะครับ ไซส์นี้นะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็รองด้วยหินนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็รองด้วยเศษใบไม้นะครับทุกคน นี่เลย เท่าที่มีเลยนะครับ นี่ ใส่ใบไม้ ง่ายๆนะครับ สะดวกสะดวก สไตล์ของตัวเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ต้นเจ้านี่มาวางเลยนะครับ จัดทรงให้สวยๆนะครับ จัดให้สวยๆนะครับ รากเขาก็จะวนไปตามกระถางนะครับทุกคน เราก็จับใบขึ้นมานะครับ จัดทรงให้สวยๆนะครับ ระวังไม่ให้ใบมันหักนะครับ เราเสียดายแย่เลยนะครับ ถ้าใบมันหักออกไปแล้วอ่ะ นี่เราก็เอามาปลูกอีกเช่นเคยนะครับ วัสดุปลูกก็ กลบลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดกดกดมันไปเลยนะครับ รอบๆข้างเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ กดรอบๆข้างไปเลยนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับทุกคน ไม่ต้องแน่นมากเลยนะครับ ถ้าอยากได้ให้มันสวยๆเราก็จัดทรงให้สวยๆนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเคยครับ เหมือนเดิมเลยครับ ดินทรายนะครับ ดินทรายก่อสร้าง วางโปะหน้าลงไปนะครับ อย่ากระเล่นขายของเลยนะครับ นี่ เพื่อให้มันประคับประคองของลำต้นของต้นไม้นะครับ ให้เขาอยู่ทรงนะครับ และก็ทรายก็มีคุณสมบัติทำให้เย็นนะครับ ผมก็ใส่แค่นี้นะครับทุกคน ใส่ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การปลูกขยายพันธุ์ต้นฟิโล กุ้งข่นนะครับทุกคน นี่ครับสวยๆแล้วไหมล่ะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ แค่นี้ก็ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ ได้อีกหนึ่งต้นแล้วนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มเกษตรภูไทก็ขอลาไป ด้วยกับการ ปลูกต้นนี้นะครับ กุ้งข่นนะครับสวยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็ คอมเมนต์กดไลค์กันกดแชร์กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ